ข้า คือพุทธะ
बुद्धं शरणं गच्छामि।
ปัญญา แยกความจริงระหว่างเป้าหมายและสิ่งอื่นๆมัน อยู่ในตัวข้าและตัวท่าน และมันทำให้เกิด ความเข้าใจผิดในชีวิต มนุษย์ มีเรื่องราวต่างๆเพราะอารมณ์ ความโลภ การยึดติดและความปรารถนาหนทาง ที่ข้าค้นพบ จะเป็นหนทางสู่อิสรภาพของมวลมนุษย์ทั้งหลาย
Sangham.
ข้า กำลังมองเด็กน้อยที่ครั้งหนึ่ง ข้าเคยอธิบายความหมายของโอม แต่วันนี้เขา ได้รับความรู้อันสูงส่ง เป็นก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่ และข้ามืดบอดเพราะการฝึกจิตวิญญาณจึงไม่อาจเข้าใจเจ้าได้
ผู้รู้หลายคน มาหยุดที่ชุมทางสุดท้าย หลายคนก็ไปทางผิด ถ้าหากท่านอยากก้าวกระโดดจากจุดนี้ท่านต้องละทิ้งความเป็นอัตตา
มันยาก
มันง่าย ง่ายมากด้วย มันก็เหมือนการผล็อยหลับไป แล้วพอลืมตาขึ้นมา เราก็จะเห็นว่าเรานั้นตื่นแล้ว
เจ้าจะปลูกโลกด้วยความรู้ของเจ้าเหรือ
แต่คนเราจะเข้าใจ เรื่องที่เรียบง่าย โดยไร้มารยา ไร้ความอวดดี ไร้แท่นบูชา ไร้การทรมานตนไร้การบูชายัญ หรือไร้พระเจ้าได้ไหม
ด้วยความเมตตาเจ้ายอมโน้มตัวลงมาหาเรา เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ครั้งนี้กับทุกๆคน
หนทางหลุดพ้นจากวัฏจักรแห่งกรรม ข้าจะแบ่งปันกับทุกๆคน โดยใช้กงล้อนี้ ความรู้ที่ข้า ได้รับจากประสบการณ์ ข้าจะถ่ายทอดให้พวกท่าน ในการเดินทางนี้ พวกท่านจะเป็นศิษย์คนแรกของเรา
เป็นบุญของเราแล้ว
ความไม่รู้ทำให้ ยิ่งทุกข์ ยิ่งเข้าใจผิดยิ่งกังวล ความโลภความโกรธ ความหลง ความสับสนความอิจฉาความกลัวเป็นส่วนหนึ่งของความไม่รู้ มายาล่อหลอกในที่ตรงข้าม มันมีสองหน้า จงอยู่ตรงกลาง เหมือนกับเช่นดาวเหนือ อย่าให้ร่างกายอดอยาก หรืออย่าสนองกิเลสของมัน จงแน่วแน่อยู่ตรงกลาง เมื่อเราตระหนักถึงความชั่วร้ายจากมายา ความกังวลทั้งหมดก็จะหายไป เราจะสัมผัส ความรักและการยอมรับ ความรู้สึกทั้งสองอย่างนั้นเหมือนกัน เมื่อมีความรู้สึกนี้ เราจะไม่รู้สึกเกลียดใครอีกเลย แม้แต่คนที่โหดร้ายกับเรา เราก็จะไม่รู้สึกเกลียดเขา แต่ในทางตรงกันข้าม เราจะพยายามวิเคราะห์คนคนนั้น ในแง่ของทางโลกที่ยังมีสิ่งให้ยึดติด เมื่อประตูแห่งความรู้เปิดขึ้น ความกรุณาเท่านั้นที่จะอยู่กับเรา ความคิด สร้างภาพลวงตาในสมาธิ ปัญญา แยกความจริงระหว่างเป้าหมายและสิ่งอื่นๆมัน อยู่ในตัวข้าและตัวท่าน และมันทำให้เกิด ความเข้าใจผิดในชีวิต มนุษย์ มีเรื่องราวต่างๆเพราะอารมณ์ ความโลภ การยึดติดและความปรารถนาจับเราไว้ วงจร ของการเกิดการแก่ การเจ็บและการตาย ทำให้ความคิดฝังอยู่ในใจของเรา ฝังแน่นไม่ไปไหน จงสลัด ภาพลวงตาทิ้งไปซะ เมื่อเรา ออกจากภาพลวงตาได้ ชีวิตของเราจะเป็นอิสระ และไม่ถูกคุมขัง ด้วยการ มีศีลสมาธิและปัญญา อริยสัจสี่คือความจริง ข้อหนึ่ง เมื่อมีการเกิด ความทุกข์ จะเป็นเงาติดตามตัวของมนุษย์ ข้อสอง เหตุผลของความทุกข์ คือการยึดติดกับบางสิ่งไม่ปล่อยวาง บางสิ่งซึ่งจะเลือนหายไป แล้วหนทางคืออะไร ข้อสาม ที่สำคัญ เราต้องเข้าถึงการไถ่บาป ตั้งตนอยู่บนทางสายกลาง สิ่งใด ที่มันเข้ามาหาเรา ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายจงวางตนอยู่ระหว่างเรื่องทั้งสอง ข้อสี่ ความทุกข์ทั้งหมด จะแตกหักบนหนทางนี้และท่านจะเห็นความจริงอันสูงสุด
นี่คือหนทางอะไร
มรรคมีองค์แปด ผ่านหนทางนี้ ปัญญาเห็นชอบ ดำริชอบ เจรจาชอบ ประพฤติชอบ ประกอบสัมมาอาชีพชอบ มานะชอบ มีสติชอบ และสุดท้ายมีสมาธิชอบ ข้า คือพุทธะ
बुद्धं शरणं गच्छामि।
ด้วยความเมตตาจะยอมโน้มตัวลงมาหาเรา เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ครั้งนี้กับทุกๆคน
หนทางหลุดพ้นจากวัฏจักรแห่งกรรม ข้าจะแบ่งปันกับทุกๆคน โดยใช้กงล้อนี้ ความรู้ที่ข้า ได้รับจากประสบการณ์ ข้าจะถ่ายทอดให้พวกท่าน ในการเดินทางนี้ พวกท่านจะเป็นศิษย์คนแรกของเรา
เป็นบุญของเราแล้ว
ความไม่รู้ทำให้ ยิ่งทุกข์ ยิ่งเข้าใจผิดยิ่งกังวล ความโลภความโกรธ ความหลง ความสับสนความ